อาร์ตคิดว่ารองเท้าคู่นี้มันราคาเท่าไหร่พี่เดินไปมันเห็นเซลล์
ผมว่านะ 2-3 พันไหม
ไม่พี่เห็นมันเซลล์
ครับอาจารย์
พี่ก็อยากได้รองเท้าแบบนี้ ก็เดินเข้าไป เสร็จเรียบร้อย ก็ไปหยิบรองเท้านี้แล้วก็พลิกดูราคามัน โอ้โหไอ้เหี้ย วาง
ทำไมวาง
พลิกดูแล้ววาง เมียเดินเข้ามาเลย คว้าไป เอาไปยื่นซื้อเฮ้ยไม่ รู้นะปะ เอาไปยื่น มันแพงเกินไป 1,200 บาท
ฮะ
กูกะสัก 500 600พอ มันเสือก 1,200 ก็เลยไปซื้อเมียก็ไปซื้อแล้วเมียบอกว่าไงพี่ เห็นพี่อ่ะแจกเงินคนอื่นอ่ะเป็นแสนพี่ยื่นให้เฉยๆ หลักหมื่นนี่พี่ยื่นให้เลยหลักพันนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่แจกง่ายๆแต่ทำไมรองเท้าคู่หนึ่ง
1,200 บาทเนี่ย
1,200 บาทพี่คิดมากคิดแล้วคิดอีก
ทำไมอาจารย์ถึงคิดอ่ะเพราะอะไร
มึงคิดดูว่าพี่คิดว่าถ้า 1,200 บาทกูใส่600กูเอา600ไปแจกเด็กดีกว่า